แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ วันนี้นะครับก็แคะแซะแงะนะครับก็ได้ทำรถฟู้ดทรัคนะครับผมก็รถเล็กๆเนี่ยนะครับรถรถขายของนะช่างดงนะ
ใช่ครับ
รถขายของนะครับ วันนี้จะมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรมาบอกนั่นแหละนะครับ ก็เออเราไปซื้อแผ่นเมทัลชีทนะครับผมอ่านี่แบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ แผ่นเมทัลชีทแบบนี้นะครับเอ่อหรือว่าแบบที่มุงหลังคานะช่างดงนะ
ใช่ครับ เป็นแบบบาง
เขาไม่ตัดกันนะ
ไม่ตัดครับ
เขาสั่งมาพอดี แต่อันนี้ด้วยความว่าเรามีพื้นที่จำกัด
ใช่
รถฟู้ดทรัคเอ่อของเรานี่คือมันมัน
มันเล็ก
มันเล็กแล้วมันก็ต้องใช้ความหยักความเล็ก
ใช่
เพื่อที่เราจะตัดแผ่นให้เข้ารูปนะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วนะครับไม่แนะนำให้ตัดนะครับ เพราะว่าการที่มันขาดแบบนี้นะครับ จะเกิดสนิมได้ง่ายนะช่างดงนะ
ใช่ครับ
มันเกิดสนิมได้ง่ายนะครับ จากที่โรงงานเขาตัดมานะครับเขาใช้เครื่องตัดนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีนะ
ดีครับ
เป็นอะไรที่ดีนะครับไม่ไม่ไม่เกิดสนิมได้ง่ายนะ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกับถ้าเรามาตัดเองนะถ้าเรามาตัดเองนะครับมันก็
ใช่ แต่อันนี้มันอันนี้เราจำเป็นถึงตัดเอง
ใช่เราจำเป็นต้องตัดเอง เพราะว่าเราจะไปสั่งเขาว่าเออขนาดเท่านั้นเท่านี้มันจะยิบย่อยนะเขาจะรำคาญเรานะ
ยิบย่อยครับ เขาก็ไม่รับทำให้เรา
เออร้านเขาจะรำคาญแหละเรื่องเรื่องนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับอ่ะตัดให้ดูหน่อยนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
นี่นะครับผมก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะช่างโด่งนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ เวลาตัดนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเป็นเป็นรอยนะช่างโด่งนะ
รอยครับ
มันเป็นรอยเลย มันจะไม่เหมือนกับที่โรงงานนะครับนี่ที่โรงงานคือเออเขาเคลือบสีมาแล้วนะมันก็จะออกมาดีๆนะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยจริงๆเราไม่แนะนำให้ตัดนะช่างโด่งนะ
ไม่แนะนำครับ
เป็นข้อเสียเลยแหละ
เป็นข้อเสีย
นะครับ อย่างหลังคาบ้านเหมือนกันถ้าเลยตัดออก อย่างนั้นก็มีโอกาสขึ้นสนิมได้ง่ายนะ
มีครับ
นี่นะครับผมก็อันนี้ข้อดีๆนะครับ เอามาฝากมาบอกกันก็แล้วกันนะครับ ว่าเมทัลชีทไม่สมควรที่จะตัดใช่ไหมช่างโดง
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแหละแคะแซะแงะกับช่างโด่ง ดี ไอ วาย เอามาฝากก็แล้วกันนะครับ ก็ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ